สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับภูมิสองสี่เก้า Fc นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านส้มตำนะครับ ตรงแถวนนทบุรีนะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับแขกรับเชิญนะครับที่เป็นทั้งพี่ชายนะครับ แล้วก็เพิ่งเข้ามาเล่นพระเครื่องนะครับ เป็นพักนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับ เดี๋ยวนะครับ ไปพบกับนะครับพี่โก้ดัสกรทองเหลานะครับ ผมนี่พี่อาร์ตนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่าสู่ประสบการณ์ของพี่โก้ดัสกรนะครับ ว่าวันเนี้ยพี่โก้เนี่ยเข้ามาวงการพระเครื่องได้ไงนะครับ เอาเริ่มต้นดีกว่าว่าพี่โก้เนี่ย คือชอบพระเครื่องพระใหม่ได้ไงตั้งแต่เขามาเล่นครับเนี่ย อร่อยมากเลยครับ
เดี๋ยว
ข้าวเหนียวได้ไหม
ไม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
จริงๆก็ รู้เรื่องพระไหมก็รู้เรื่องพระเพราะถ้าพระแท้ต้องเป็นสบาทได้
ครับ
เรารู้เรื่องพระ แต่ว่ามีมีมีพี่บอยวสันต์
ครับเออ
แนะนำแล้วก็แบบอะไรศึกษาบ้าง
ครับ
แต่พอถึงเวลาที่เราแบบ แบบที่มันต้องแบบ อายุเยอะเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย
เปลี่ยนแปลงอายุเยอะแล้วอ่าเป็นนักฟุตบอลพี่โก้นี่อยู่อยู่เอางี้ดีกว่าอยู่วงการนักฟุตบอลมากี่ปีแล้วตั้งแต่เล่นเล่นฟุตบอลมา
พอดี สิบสิบสิบ
สิบกว่าปี
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีนะครับ แล้วแต่ก่อนเนี่ยที่เล่นฟุตบอลเนี่ย มีมีใครๆแนะนำให้พระอะไรไหมแต่ก่อนเมื่อก่อน
มีเยอะครับ มีเยอะเวลาเวลาพี่ไปอ่าพี่เล่าให้ฟังว่า
มีเยอะ
สมัยพี่เล่นทีมชาติเนี่ยเวลาพี่ไปเตะบอลต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้พระมาเยอะมาก
อ่า อ่า
เยอะจนที่แบบเราไม่รู้เลยว่าที่เขาให้มาเนี่ย เป็นพระที่มีราคาหรืออะไรเราไม่รู้เลย
เป็นพระเก๊พระแท้อ่า ครับ
เราแค่สะสมและเก็บไว้
ครับ
พอถึงวันที่เราแบบมีพี่ๆอย่างพี่บอยวสันต์อ่า
พี่บอยพี่บอยวสันต์นะครับอ่า
พี่บอยท่าพระจันทร์เป็นเซียนพระเนี่ยเราก็รู้สึกว่า อืม มันเปลี่ยนชีวิตเราได้เหรออะไรเงี้ยคิดอย่างนั้น
อ่า ก็เลยเลยลองเข้ามาเล่น แล้ววันวันที่เข้ามาเล่นนี่เริ่มจากเงินเท่าไหร่ที่ที่คิดว่าเอ้ยแบบ
เอ่อ
คือมันแบบเราอยากมันเข้ามาวงการไม่มีเงินสักบาทเลย
ไม่มีเงินเลยไม่มีเงินเลยใช่
จนตอนนี้ก็ไม่มีเงินเหมือนกัน
ตอนนี้ไม่มี จริง ๆ เริ่มจากไม่มีเงิน
อ่าไม่มีเงิน
ไม่ไม่ใช่ไม่มีเงิน
คือคือมีก็มีพอมีต้นต้นทุนเริ่มเริ่มเข้ามา
แต่เริ่มจากว่า อ่าแต่ว่า เริ่มจากที่แบบว่า มันมันจะมันจะเป็นไปได้เหรอที่แบบพระที่เราเก็บสะสมมาทั้งชีวิต
อ่ามันเป็นไม่ได้
อยู่ดีมันมันจะขายได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย
มันจะขายได้หรือเปล่าอ่า วันแรกที่มาเริ่มเริ่มเข้ามาขายพระเนี่ย ได้กำไรกี่บาท
กำไรเลยนะสี่หมื่นกว่าบาท
นะ เยอะนะสี่หมื่นกว่าบาท คิดว่าเยอะไหมตอนนั้นสี่หมื่นกว่าตกใจไหม
เยอะมาก เยอะเลย เพราะว่าเป็นพระที่แบบสะสมมาทั้งชีวิตอะ
เออ
เออ
ก็เลยก็เลยเข้ามาไลฟ์สดพระเครื่อง
พระเครื่อง
ใช่ไหมก็เริ่ม
วันที่ไลฟ์สดวันแรกนะพี่บอกเลยนะพี่ไม่รู้เลยว่าต้องพูดอะไร
อ่า
ข้อมูลไม่มี แต่มีพี่บอยวสันต์
คอยคอยเป็นครูเป็นครูบอกเห็นพี่บอยไปจัดฉากไลฟ์ไลฟ์สดให้ตอนนั้นใช่ไม่
และพี่มด ใช่ ไม่ได้จัดฉาก
จัดฉากคือจัดไฟ
อ๋อ
จัดไฟ
มึงมึงนี่ยังพูดเลย
จัดไฟให้วันนั้นนะ
ไม่ได้แค่จัดไฟ
เออ
จัดทุกอย่างให้เลย
เออ
จัดตั้งโต๊ะ จัดโน่นจัดนี่ให้หมดเลย พี่บอยวสันต์ไปจัดให้หมด
คอยจัดให้หมดเลย
จัดวันนั้นไม่รู้เลยนะ
อ่า
ว่าอยู่ดีพระที่เราเก็บมาได้กำไรสี่หมื่นกว่าบาท
อ่า
อ่ะเราก็รู้สึกเลยว่าโหเป็นไปได้เหรอวะ
เหลือเชื่อนะ
เออ มันทำให้เรารู้สึกว่า
เบาเสียงหน่อยลูก
มันใช่ใช่ไหมมันใช่เหรออืม
อ่ามันใช่ มันใช่เออมันคือคือจุดจุดที่เริ่มต้นแล้ว
เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อย
เออ
แล้วเกจิที่นับถือที่สุดเนี่ยแล้วแล้วรู้รู้สึกว่ามีประสบการณ์ในชีวิตเนี่ย
ปู่ทวด
ปู่ทวด
ปู่ทวดปู่ทิม
อ่า ใส่เคยใส่อยู่ก็
ไม่เคยใส่
แต่นับถือปู่ทวดปู่ทิมเคยเกิดเหตุการณ์ปาฏิปาฏิหาริย์ไหมเคย
ใช่ มีมีปาฏิหาริย์อยู่วันนั้น
เออเคยขอเกจิรุ่นไหน
เดินเดิน
รุ่นไหนเล่าดีนึกให้เล่าคือเล่าเรื่องเล่าให้ดี
ไม่ปู่ทวด
อ๋อ
พี่เป็นคนพี่เป็นคนศรัทธาหลวงปู่ทวดเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะ
ครับ
พี่เป็นคนกลัวเครื่องบิน
อ่า
กลัวความสูง เอ่อพี่รู้สึกว่า อ่าถ้าสายปู่ทวดเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหนก็มันอ่า
อ่าแคล้วคลาดปลอดภัย
มันก็อย่างนั้น แต่ว่าพี่ก็รู้สึกหลวงปู่ทิม อ่า มีปู่ทวดปู่ทิมที่พี่ที่พี่นับถือ
ที่ไปนับถือ แล้วพี่ก็เคยเกิดปาฏิหาริย์ก็เลยก็เลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าพี่ขึ้นเครื่อง แล้วเหมือนมันเหมือนว่าจังหวะที่เครื่องลงอ่ะ มันเหมือนแบบ มันมันเหมือนเครื่องจะตกอ่ะ เออพอดีเรามีหลวงปู่ทวดอยู่ในตัว มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ว่าแบบ เราเราศรัทธาหลวงหลวงปู่ทวด เวลาเราเล่นทีมชาติ มันก็จะจะแบบ
อ่า
เดินทางตลอด
อ่าแล้วในคอนี่ใส่อะไรมาไหมเนี่ยโอ้โหไม่มีอะไรเลย
เออ มีมีครับมีมีมี
มีอะไร ดูเลย
ขี้ไข่ขี้ไข่
พระก็ไม่มีสักองค์เลย
ไม่มี
โอ้โห
มีขี้ไข่
พระไม่มีสักองค์เลยนะครับ เนี่ยได้
ไม่มีขี้ไข่ไม่แต่ผมศรัทธาหลวงปู่ทวด
เออเดารู้ด้วย
ไม่พี่หลวงปู่ทวดจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
เออ ก็เป็นนี่ก็เป็นเรื่องราวของนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะที่ที่ใครๆไม่เคยได้ได้รู้จัก
ไม่ไม่ ไม่เคยได้ยิน ไม่แต่ก่อนอ่ะเรารู้พระ
เออ
แต่เราไม่ศึกษา
เราไม่ได้ศึกษาก็เลยก็เลยไม่มีความรู้
ไม่ศึกษาเลยไม่มีความรู้แต่ว่า ประสบการณ์จริงๆอ่ะนะ
อืมคืออะไรเงี้ยคืออะไร
เออเออเออ
เออประสบการณ์จริงคือรู้
ประสบการณ์ประสบการณ์
เออคือรู้ว่าประสบการณ์เป็นแบบไหน
เออ แต่จริงๆอ่ะพี่อ่ะศรัทธาหลวงปู่ทวด
ครับ
ศรัทธาหลวงปู่ทวดจริงทุกวันนี้
เออ แล้วพี่โก้เนี่ย คือทุกวันนี้ก็ยังยังเตะบอลอยู่
เตะบ้าง
เตะบ้าง
เตะบ้าง เตะบอลบ้าง เตะคนบ้าง
ตอนนี้
เตะบอลบ้าง เตะคนบ้าง
ตอนนี้อยู่สอยู่สโมสรไหนเนี่ย
อ่าอยู่สโมสรการ
กาญจนบุรี
การนะจ๊ะ
การนะจ๊ะ ตัวนี้ก็ไปเตะอยู่
ไม่การทำซิตี้
เราไปสิฝากฝากฝากพี่เพื่อนติดตามมานะพี่โก้กรทองเหลานะ
โอ้ตอนนี้ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะ TikTok อะไรพี่เต็ม
เออ เต็มไปหมดเลยคนติดตามเต็มหมดแล้ว
เต็มคาราเบลคาราเบลเลยคาราคาราเบล
ตอนนี้เท่าไหร่คนติดตามเท่าไหร่สิบสี่ห้าแสน
เกิน
เกิน
คนคนรักอ่ะร้อย
อ่า คนเกลียด
คนเกลียดอ่ะสี่ห้าล้าน เป็นเรื่องจริงจริงๆถ้า TikTok นะ
โอ้
TikTok
ก็ฝากพี่โก้นะครับ
ครับแม่
นี่
ฝากพี่โก้ด้วย
ตอนนี้ นะครับพี่โก้ดัตกรทองเหลานะครับ
นี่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 วันนี้มาซื้อพระ วันนี้หมดแล้ว
ข้างหลังข้างหลังเขาซื้อขายกันแล้ว เร็วเร็วเร็วข้างหลังเขาซื้อขายกันแล้วเร็วเร็วเร็ว
นี่เอางี้ดีกว่าพี่โก้บอกบอกพี่ๆเพื่อนๆไปว่า มีอะไรอยากจะฝากถึงนักฟุตบอลรุ่นรุ่นหลังๆอ่ะที่จะเข้ามาเล่นพระเครื่องเนี่ยพี่โก้มีอะไรที่จะแนะนำเขาไหมว่าก่อนจะเข้ามาเล่นพระเครื่องต้องทำยังไงบ้างอะไรบ้าง
จริงๆ จริง ๆ จะบอกนะว่า
นะ
มันมันมันง่ายไหมก็ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะ แต่ว่าเราต้องมีต้องมีอาจารย์ที่ดีต้องมีต้องมีครูที่ดีแล้วกัน
อ่า
อ่า ไม่ได้ว่าเราอยู่ดีเราแบบ พอเห็นเห็นว่ามีคนซื้อขายราคาที่มันหลักแสน แต่ว่าบางทีมันอาจจะหลอกเราได้
ครับ
ถ้าเรามีครูดีๆ มีพี่บอยท่าพระจันทร์มีพี่บอยวสันต์เชียงรายหรือว่า
อ่าอย่างอย่างพี่บอยนะประจัน
คนที่มันแบบที่สุดแล้วอ่ะ
อ่า
อืม แค่นั้นเอง
ฝากติดตามพี่โก้นะครับ ก็พี่โก้มีช่องทางไหนติดต่อได้บ้างช่วงนี้ก็ผมจะให้ FC ทุกท่านติดติดตาม
มี ช่องนนทรีช่องหัวปลาหม้อไฟ
ไอ้
ช่อง
ดีไอ้ดี
เออ
ไอ้ดีช่องช่องอะไร
เออ เอามึงเอาช่องอะไรอ่ะ
ช่องเฟซเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอันนี้เฟซบุ๊ก
อ่าหนึ่งอ่ะช่องนนทรีอ๋อเฟซบุ๊ก โก้แต่ซองเหลา
อ่า แล้วไลฟ์ไลฟ์กี่โมงไลฟ์สดพระเครื่องเนี่ยไลฟ์สดพระเครื่องกี่โมง
ไลฟ์ไลฟ์สดพระเครื่องประมาณเอ่อ
เป็นเวลาเวลา
มีไลฟ์ตลอดเวลาไลฟ์ตลอดเวลาพี่
แล้วแต่เวลาแล้วแต่เวลา เพราะว่า
ติดตามกันไว้ด้วย ติดตามกันไว้ด้วย
ไปตามพี่โก้แต่ก่อนด้วยนะครับพี่ทุกท่านนะครับ
อ่าติดตามด้วย มีมีทุกช่องทุกช่องทางเลย
ทุกช่องทุกช่องทางเลย
ทั้ง TikTok
อ่า
TikTok ตอนนี้ดังมาก แล้วก็มี
ครับ
Facebook Facebook ก็จะเป็นโก้
ครับ
โก้ภาษาไทย
นี่นี่ไม่ได้เมาใช่ไหมพี่โก้คือ
โอ้พี่ไม่เคยเมาโอ้พี่ไม่เคยเมา
อ๋อไม่เมา อ๋อไม่เมาที่อันนี้คือง่วงเลยครับก็เลยก็เลยเป็นงี้
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เงินนะ
ให้ให้ให้เลยครับ
อันนี้เงินนะ
นี่คือค่าตัวพี่โก้มาออกช่องผมนะครับ
เงิน ซื้อพระนะนี่ซื้อพระ นี่
แทนเดียว
ของพี่หมดเลย
ใช่ครับมอยพี่โก้นะครับ
ครับ
ก็ฝากติดตามช่องพี่โก้ด้วยนะครับ
ของมากเลย ได้ครับ
วันนี้นะครับก็ขอจบรายการเท่านี้นะครับ
นี่
ก็อย่าลืมกด subscribe นะ กดไลค์กดแชร์นะ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามพี่โก้แต่ก่อนนะครับ
ใช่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 
มีช่อง YouTube ป่ะเนี่ย
มีมีมี
ฝากติดตามช่อง YouTube อะไรอะไรนะ YouTube ช่องอะไร YouTube พี่โก้บอกเป็น
โก้แต่ทองเหลาไง
โก้แต่กรทองเหลานะครับ
ภาษาไทยเลย
ไม่ใช
ภาไทยนะครับอ้าวชื่ออะไร
่
ลืมละ
ดัสกรพาไป
ดัตกรพาไปนะครับ ไปไหนไม่รู้นะครับ
go to go เออ ไปไหนไม่รู้
ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ขออะไร ขออะไรขอไก่
พี่โก้สวัสดีครับ ดี
กินเข้าไปเลยเดี๋ยวกูไปปิดเทปขอไก่
เออ ว่าคลิปนี้แม่งน่าจะ